สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศและก็อยู่ทำงานอยู่ในไทยนะครับ หรือว่าใครที่กำลังนั่งดู YouTube อยู่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม พามาดูนะครับเป็นรถ A รุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับ แต่จะว่าจะเป็นในรุ่นของ X Series นะครับ เป็นในรุ่นของ X Series นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นในรุ่นของตัวสีขาวมุก 4 ประตูนะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ ถ้าเป็นในรุ่นของ X Series นะมันมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ คือสีจะมีตั้งแต่สีขาวมุก ซึ่งราคาจะแพงกว่าเขาก็คือราคา 964,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นของ สีดำหรือว่าเทาแดงโบก็จะถูกลงนะครับ กว่านี้ 7,000 นะครับ ก็ราคา 957,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะพามาดูนะครับ จะเป็นราคา 964,000 บาทนะครับ เป็นในรุ่นของตัวสีขาวมุก เกียร์ธรรมดาเป็น 4 ประตู แล้วลูกค้า ใส่แม็กด้วยนะครับ เป็นใส่แม็ก แม็กแต่งนะครับ แม็กแต่งเป็นลายใบพัดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าจะมีความสวยงามแบบไหน เดี๋ยวมีอะไรสวยๆนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากได้รถก็ฝากแนะนำลูกค้ามาด้วยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมได้ที่เบอร์ 094 นะครับ 536 3330 เป็นเบอร์สายตรงของเซลล์ตุ้ย 100% เลยนะครับ หรือว่าใครจะเข้ามาดูรถที่ศูนย์ก็เข้ามาได้นะครับ ใน อยู่ติดถนนนะครับ ถ้ามาจากแยกโลตัส 4 แยกโลตัสนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นป้ายคิงยนต์เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาจากศาลหรือว่าทางอำเภอนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเยื้องๆนะครับ เห็นป้ายอีซูซุคิงยนต์เลย เข้ามาได้เลย สอบถามรถหรือว่าจะ มาซ่อมก็ทักหาเซลล์ตุ้ยได้ หรือว่าจะเข้ามาแล้วก็บอกว่า มาหาเซลล์ตุ้ย 100% ครับผมนะเขาจะรู้จักในชื่อของเซลล์ตุ้ย 100% นะครับแหน่ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรถกันดีกว่า ไปกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ โอ้โห นี่ก่อนไปนี่อันนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้านั่งอยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะมารับรถนะครับ อันนี้เราผมพาไปดูรถ X Series นะครับ นี่ รถตู้จับเด็กนะครับ ใครที่เห็นก็ระวังด้วยนะครับ ตัวนี้น่ากลัวครับรถ เด็กน้อยเห็นนะครับ ก็จะกลัวนิดนึงครับรถตู้จับเด็ก เนี่ยครับไปแล้วครับรถตู้จับเด็กนะครับ อันตรายนะครับ รุ่นนี้รถตู้นะครับ โอเคนะอันนี้ลูกค้าอยู่ในห้องแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาโบไปวางให้ เดี๋ยวเอาโบไปวางให้ลูกค้าก่อนนะครับวันนี้ลูกค้าจะรับรถด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ให้ลูกค้า ปึ๊บ ลูกค้าจะรับรถด้วย นี่ อันนี้วางโบลูกค้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขานั่งอยู่ในห้องก็กำลังเซ็นเอกสารแล้วก็จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอใบเสร็จแล้วเขาก็จะมารับรถนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ราคาอยู่ที่นะครับรถ 964,000 บาทนะครับตัวนี้ก็คือ รวมค่าสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมสวยๆโดดเด่นเลยนะครับในรุ่นของ X Series ก็เป็นหลายรุ่นที่ลูกค้าหลายคนถามถึงแล้วก็ถามหานะครับตัวนี้นะครับมาดูส่วนของเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับถ้าเป็นกระจังหน้าตัวนี้นะครับในรุ่นของ X Series นะครับกระจังหน้าจะเป็น เขี้ยวเนี่ยจะเป็นในรุ่นของตัวสีแดงนะครับเห็นไหมจะเป็นเขี้ยวสีแดงอีซูจะเป็นสีแดงเลยมันจะไม่เหมือนกับตัว Highlander หรือตัวเตี้ยรุ่นอื่นนะครับตัวนี้นะครับตาไฟก็จะเหมือนกัน นี่ตาไฟก็จะเป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยครับ แบบนี้เลยแล้วก็ส่วนของในรุ่นของไฟตัดหมอกหรือไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นของตัวยกสูงนะครับกรอบครอบตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีบรอนซ์นะครับแต่เป็นในรุ่นของ X Series จะเป็นสีดำเห็นไหมครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็น LED แล้วนะครับ ก็กระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นตัวยกสูงทั่วไปจะเป็นสีชุบโครเมียมเนาะตัวเนี้ย นี่เป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์สำหรับด้านหน้าที่เพิ่มเติมจากตัวยกสูงมาก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ไอตัวสเกิร์ตตัวเนี้ยนะครับจะเป็นในตัวส่วนของลาย Kevlar ซึ่งหุ้มมาจากโรงงานนะครับ ไม่มีลอกแน่นอนสวยๆนะครับตัวเนี้ยสวยแน่นอน นะครับแล้วก็ มาดูนะครับแม็กถ้าตัวเนี้ยแม็กเดิมมันจะไม่ได้เป็นลายนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นของ X Series แม็กเดิมจะไม่ได้เป็นลายนี้อันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับหรือว่าลูกค้าชอบลายไหนก็ลองดูแล้วก็ทักมาได้แล้วแต่ชอบจะชอบเป็นลายไหนก็ได้นะครับแต่ลูกค้า ท่านเนี้ยเขาใส่เป็นในส่วนของลายใบพัด เห็นไหมนะครับแม็กตัวเนี้ย เป็นแม็กลายใบพัดนะครับคีบก้านตัวเนี้ยก็จะเป็นสี milling นะครับสีเงินนะครับก็ใส่ในส่วนของครอบดุมสีดำนะครับแล้วก็น็อตล้อตัวเนี้ยก็ใส่เป็นน็อตชุบไทเทนะครับ ต่อด้วยครอบปั๊มสีเหลืองให้ตัดกันสวยๆกับตัวแม็กนะครับ แล้วก็ยางนะครับขนาดยางที่ใส่นะครับตัวเนี้ยจะเป็นยาง265 50นะครับขอบ20โอ้เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วไม่ธรรมดาคันนี้ใส่ขอบ20เลยไม่ได้ใส่ขอบ18นะเป็นใบพัดนะครับขอบ20สวยๆนะครับตัวนี้เห็นไหม แต่ว่าอันเดิมๆติดรถมามันจะเป็นขอบ18นะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการใส่เห็นไหมทรงมันจะสวยมันรู้สึกว่ามันเต็มกว่า118นะครับขนาดยางเนี่ยยางจะเป็นของ Lenso นะครับลายซิ่งเลยเห็นไหมสวยๆลองลึกๆไม่ดังนะผมบอกเลยรุ่นนี้ที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ265นะครับ50นะครับก็จะเป็นยางซึ่งก็เกรดเป็นยางหนาอยู่นะครับขอบ20นะครับสวยๆนะครับเวลาที่เราใส่แล้วเราขับล้อจะเบาๆเลยนะครับตัวเนี้ย นี่แล้วก็มีสัญลักษณ์ในของ X Series ตรงนี้เลยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยใส่คิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยหมดเลยเห็นไหม เนี่ย บานหน้าก็เป็น 40 นะครับ บานล่างบานข้างไม่ใช่บานล่าง 60 นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี่นะครับ ตัวจานรองมือเปิดชุบโครเมียมสวยๆนะครับ บันไดข้างอันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดด้านหลังก็แม็กก็เหมือนกันครับ ใส่น็อตชุบไทเทเนียมนะครับ ก้านจะเป็นก้านใบพัดนะครับ ครอบดุมสีดำนะครับ แล้วก็ยางเป็น Lenso เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขากำลังก่อสร้างเห็นนะนะครับ นี่ยางสวยๆ 265 นะครับ 50 นะครับ ขอบ 20 เหมือนกันเลยนะครับ สวยๆ ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดังมาก แล้วก็ส่วนของสเกิร์ตเห็นไหม เนี่ยครับ ด้านหลัง มีมาให้นะครับ แล้วก็ ส่วนของ roll bar roll bar ด้านหลัง มีมาให้ นะครับ ส่วนของ roll bar มีมาให้ในรุ่นของ X Series นะครับ ถ้าบางคนถามว่าถ้าเป็นตัวยกสูงจะซื้อใส่ราคาผมบอกเลยหนักหนักเอาการนะครับ ส่วนของกระบะ liner ก็จะใส่ให้เรียบร้อยนะครับ มีตัวล็อก roll bar นะครับล็อกกระบะ liner นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ในส่วนของกันชนท้าย ก็จะเป็นในลักษณะ เหมือนกับตัวยกสูงทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ส่วนของเอกลักษณ์ของ X Series มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคำว่า X Series นะครับ ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนในรุ่นของตัวยกสูงนะครับ อีซูตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีแดงเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ 60% นะครับ มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยที่เป็นเส้นๆ เห็นไหมลูกค้าสังเกตเห็นไหมนะครับ มาดูนะครับล้อแม็กโอ้โห ลงตัวกันมากครับผมบอกเลยสวยๆเอาผมลองเปิดให้ดูด้านในดีกว่า เนี่ยครับ ในรุ่นของ X Series ไม่ว่าจะเป็นตัวออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีส่วนของ หนังมาให้หุ้มหนัง แต่ว่าถ้าเป็น X Series เดินด้ายเขาจะเดินเป็นตะเข็บแดงเห็นไหม นี่ สวยๆนะครับ เบาะเป็นสีดำ สามารถลงได้เลยนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยภายในเนี่ย จะเป็นสีดำหมดเลยเห็นไหมครับ ห้องโดยสารจะเป็นสีดำ สีดำสวยเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีส่วนของที่ชาร์จ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้นะครับ หลังเบาะตรงนี้ก็จะสามารถเป็นที่แขวนของได้นะครับ ก็คือเน้นใช้งานนะครับ สวยงาม นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ภายในเนี่ยครับ หลายคนที่ชอบ X Series เพราะว่าเบาะมันจะเป็นเบาะดำ เดินด้ายตะเข็บแดงแล้วหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย สวยๆ ซึ่งด้านบนก็จะมีลำโพงให้อีก 2 ตัวเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วด้านหน้าก็จะมีส่วนของ ตัวปิดเป็นคิ้วนะครับคำว่า X Series เห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ยคิ้ว X Series นะครับหน้าจอตัวนี้ในรุ่นของตัวยกสูง X Series นะครับหน้าจอ 7 นิ้วนะครับระบบพวงมาลัยช่วยผ่อนแรงเบานะครับ มีทุกอย่างให้เพียบพร้อมนะครับที่พร้อมจะใช้งานผมบอกเลยจบใครจะออก X Series นะครับแล้วก็ถ้าเป็น X Series เห็นไหม ปุ่มกด Push Start นะครับจะไม่มีเป็นกุญแจไขนะครับถ้าเป็นในรุ่น X Series จะเป็นส่วนของ Push Start เป็นปุ่มกดนะครับแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ สวยๆที่หลายคนที่อยากได้มากเลยนะครับตัวนี้สวยจริงสวยจริงนะครับหลายคนที่ถามหาแล้วก็ชอบมากเลยนะครับสำหรับในรุ่น X Series ตัวยกสูงตัวนี้นะครับก็มาครบจบเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ถามหานะครับแล้วก็อยากได้คือตอนนี้ผมมารีวิวให้ดูเพราะว่าอะไรหนึ่งครับแม็กฮะมันเป็นแม็กขอบ20ลูกค้าหลายคนไม่รู้ว่าเวลาใส่ไปแล้วทรงมันจะเป็นยังไงมันจะสวยขนาดไหนเนี่ยผมมารีวิวให้ดูเนี่ยครับก็คืออันเนี้ยไม่ได้ทำการโหลดไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือเปลี่ยนแค่แม็กนะครับจากขอบเดิม18นะครับตัวนี้ก็เป็น20นะครับระยะห่างก็เหลือเยอะอยู่นะครับการใช้งานยาวๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับทรงไกลๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆ คือมันสวยนะครับใส่ขอบ20แล้วมันดูสวยนะผมบอกเลยเพราะว่ารถรวมทั้ง roll bar ด้านหน้าอะไรทุกอย่างสเกิร์ตอะไรเนี่ยมันจะสวยเห็นไหม เนี่ย จะดูแบบเต็มๆสวยๆเลยนะครับสำหรับในรุ่นของตัว X Series ตัวยกสูงใส่ขอบ20นะครับแม็กก็จะเป็นนี่เห็นไหม แม็กสวยๆเลย นะครับก้านใบพัดนะครับแต่ว่าใบพัดก็จะมีให้เลือกทั้งขอบ18ขอบ20มีให้เลือกหมดเลยสำหรับลูกค้าอยากได้เป็นขอบเท่าไหร่ก็เลือกเอานะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับก็ทักมาทางเพจได้เซลตุ้ย 100% นะครับคิงยนต์สาขาพิมายหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรก็ได้นะครับ094 536 3330นะครับหรือว่าทางช่องทาง TikTok ก็เซลตุ้ย 100% เหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ